Photobook LISA Volume โฟร์ เปิด Pre-order แล้วค่ะ คนซื้อไม่บ่น คนบ่นไม่ซื้อ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมต่อในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKPINK VIP ฉันจะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารของสี่สาว BLACKPINK และศิลปินค่าย วาย จี ให้ได้รับชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนของพวกเราด้วยนะคะ ในที่สุดก็ปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการสักทีกับ Photobook LISA Volume โฟร์ ที่เปิดให้ Pre-order ไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งทาง วาย จี Select กับน้องลิซ่าก็ได้เลือกปล่อยภาพสุด Exclusive แบบเบลอแบบไม่ตั้งใจว่าออกมาเรียกน้ำย่อยให้แฟนๆได้เห็นกันด้วยค่ะ และก็อย่างที่พวกเรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่าน้องเป็นคนชอบถ่ายรูป ไปสถานที่สวยๆ ไปพบเจอสิ่งใหม่ๆน้องก็จะถ่ายเก็บไว้ และนำมาถ่ายทอดเป็นเรื่องราวเล่าให้คนที่เขารักและรักเขาได้ดูผ่านฝีมือการถ่ายภาพของน้อง และแฟนๆก็ต่างตอบรับกันเป็นอย่างดี เรียกว่าอย่างท่วมท้นเลยจะดีกว่าค่ะ แต่ก็ไม่วายที่จะมีน้องแอนที่มาสร้างประเด็นว่า หนึ่ง ทำไมต้องปล่อยช่วงนี้ ซึ่งเป็นช่วงใกล้โซโล่ของ member ในวงนะ สอง ทำไมต้องปล่อยทุกปี สาม ทำไมไม่ปล่อยรูปออกมาให้แบบฟรีๆ MONEY มาฉันจะหยิกให้นะฉันจะเป็นตัวแทนไขข้อสงสัยให้กับเธอเองละกันนะแอนชี่ เริ่มที่ข้อหนึ่งว่าทำไม Photobook ต้องปล่อยในช่วงนี้ ก็เพราะมันเป็นเดือนเกิดของน้องไงคะ น้องก็ปล่อยทุกเดือนมีนามาตลอด สี่ ปี นี่ไม่รู้จริงๆหรอ ก็คงไม่รู้จริงๆแหละ จึงได้สร้างเรื่องสร้างปัญหาว่าน้องไม่หยุดไม่หย่อนโยงไปเกี่ยวกับอัลบั้มโซโล่ของ member ในวงไปอีก พี่น้องเขารักกันดีที่สุดแล้ว จะสร้างเรื่องเพื่อ รู้ไหมว่า you're looking kinda stupid ข้อ สอง ที่บอกว่า Photobook ไม่จำเป็นต้องมีทุกปี ไม่แตกต่าง ไม่ว้าว จริงๆ ข้อนี้แอดอยากจะตอบสั้นๆเลยว่า เรื่องของมึงไม่ชอบก็เรื่องของใครแค่กูชอบของกูเรื่องของกูพวกกูอยากได้มึงไม่อยากได้มึงไม่ว้าวก็เรื่องของมึงค่ะ แอดดึงสติกลับมากลับมากลับมาเฮ้ คือคนเราอ่ะมันว้าวไม่เหมือนกันเนาะพวกเราชาวบลิงว้าวกับสิ่งนี้มาก มันมีค่า มันคือความตั้งใจของน้องลิซ่า กว่าน้องจะกดชัตเตอร์แต่ละครั้งมันไม่ง่าย ต้นปียันท้ายปีที่น้องได้คัดเลือกแล้ว ทุกภาพที่อยู่ในเล่มนี้ คือตัวแทนที่จะบอกเล่าเรื่องราว ความสุขที่น้องได้ไปพบเจอมา มันมีค่าสำหรับคนที่เข้าใจศิลปะที่ศิลปินลิซ่าตั้งใจจะถ่ายทอด ถ้าน้องแอนไม่ว้าวก็เรื่องของน้องแอน น้องแอนไม่ต้องซื้อนะ จะไปนั่งดูสารคดีสัตว์โลก หรืออ่านหนังสือธรรมะก็ได้ จะได้ยกระดับจิตใจขึ้น เป็นคนดีขึ้นสักนิดนึงก็ยังดีนะคะ และข้อที่สามที่บอกว่าทำไมไม่ปล่อยรูปออกมาแบบฟรีๆ ก็เพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งมันเข้าที่ค่าย วาย จี ไงคะ ค่ายเป็นคนคิดจะทำและคิดจะขายเองค่ะ ซึ่งน้องก็คงจะได้รายได้ในส่วนหนึ่งด้วย แต่ตรงส่วนนั้นน้องก็เอามาตอบแทนแฟนๆกลับหมดเลย ตอบแทนแบบเกินๆด้วยซ้ำ แฟนๆขออะไรน้องก็ทำให้หมด เปิด Channel Lily Film เปิด ไอ จี ซิก แอล เต้น cover ทำ vlog แฟนๆบอกอยากเห็นหน้าน้องก็มาอัพ ไอ จี แฟนๆบอกคิดถึงลีโอ น้องก็โพสต์ story ให้ ถามว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนภาพ display ไอ จี น้องก็เปลี่ยนให้ทันที นี่น้องตามใจแฟนคลับมากที่สุด เท่าที่คนดังระดับนี้ งานยุ่งท่วมหัวขนาดนี้ จะทำให้ได้แล้ว แอดเชื่อว่าถ้าน้องทำได้มากกว่านี้ น้องก็จะทำแน่นอนค่ะ น้องแสนดีขนาดนี้มีแบบนี้ที่ไหนในโลกอีก การถ่าย photobook ก็เป็นการทำเพื่อแฟนๆนะคะ เพราะแฟนๆเรียกร้องขอให้น้องทำ น้องก็ทำค่ะ นี่ว่าต้องขอบคุณน้องมากกว่านะคะ ที่เกิดมาบนโลกนี้ เป็นคนดี มีน้ำใจ มีแต่ให้ ให้ตั้งแต่ครอบครัว เพื่อนร่วมงาน รวมถึงชาวบลิงทั่วโลก ขอบคุณที่น้องมามอบความสุขให้พวกเราได้ชื่นชม ขอบคุณที่ให้เราได้เจอกันและรักกันนะคะ น้องลิซ่า การทำ photobook สามศูนย์สองเจ็ด นั้นทำให้แฟนๆ ได้สัมผัสอีกแง่มุมของน้อง ได้เห็นไลฟ์สไตล์ การใช้ชีวิตผ่านเลนส์กล้อง ที่น้องตั้งใจทำมาให้แฟนคลับดู มันเหมือนทำให้เราได้รู้จักกันมากกว่าเดิม รู้สึกสนิทกันขึ้นอีกนิด ใกล้ชิดกันขึ้นอีกหน่อย มันเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่สวยงาม ดังนั้นใครรักใครชอบก็ซื้อค่ะ คนอื่นช่างมันค่ะ เสียเวลาชีวิตมากค่ะ โอ้ยขนาดปล่อยแค่ photobook ยังมีดราม่าขนาดนี้ นี่ถ้าน้องปล่อย Lily Dance ในวันเกิดของน้องจะขนาดไหน ไม่เป็นไรค่ะ แอดรอรับมืออยู่ตรงนี้ อย่าได้ worry กันเลยค่ะ
Okay.
แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นอย่างไรกับดราม่าว่า photobook ของน้องลิซ่าในครั้งนี้ แอดขอโทษนะคะที่คลิปนี้อาจจะมีช่วงดูเสียงไปเยอะนิดนึงนะคะ ขออภัยทีมงานตัดต่อด้วยนะ มันยังมีอยู่จริงๆ ยังไงเพื่อนๆช่วยด่ากราดแทนแอดทีนะคะ บางทีอ่านเป็นตัวหนังสือมันอาจจะเบาลงหน่อย เบาลงหน่อยมั้ง เม้นเกรี้ยวกราดกันมาเยอะๆเลยนะคะ และท้ายนี้หากชอบคลิปวิดีโอนี้แอดฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของพวกเราด้วยวันนี้แอดลาไปก่อนขอให้มีความสุขกันมากมายไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย